สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้ อยู่กับฮิตาชิป๋าชาติ ใส่ลูกพี่ชาติข่อยอยู่ใส่วะโอ้ พี่ปั๊มใหม่วะนี่ ฮะ ใช่ไหมปั๊มใหม่เหรอ ฮะ โอ้ ได้ ได้ ไหนป๋าชาติอยู่ไหนป๋า โอ้ป๋า
หาสิแตกยัง
เว้ย มาซื้อรถเจ้านี่แหละ
นี่
เออ
ถือว่า
เท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ฮะ
มานี่มานี่สร้างเขาบ่ให้ทายฮะ
เพื่อน
บ่ให้ทายติดฮะ จังไรเนี่ย
จะถ่ายรูปเกลือด้วย
โอเคโอเค ขายจังไรเนี่ย เอา เดี๋ยวเอามาขายแถวะเนี่ย เจ้าพอขาฮะ
47
ฮะ
47
มีเปิดราคามาแล้วบ่อันนี้ของแท้วะเนี่ย
เฮ้ยจะเบิ่งปั๊มยัง
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วปั๊มไม้กิ๊กเลยว่ะสร้างอยู่ทางพุ่นคอยประกล้าไปได้เบิ้งของเก่งนะอุ้ยเจ้าเอามาเก็บไม่เหมือนเลยบ่นี่
โอ้ยเก็บเบิดเป็นแสน
โอ้ยเจ้าขาดทุนตายเลยเก็บมันเป็นแสนขาย
ยังไม่ได้
47บ่
ยังไม่ได้ปูอะไรอยู่
ฮะ
ยังไม่เช็ดยัง
โอ้
งามบ่ล่ะ
งาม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 อุ้ยแจ๋วเลยป่ะป๋า
เอาวะ
อู้ตามสภาพ
ว้าย
อันนี้เขาเอิ้นรุ่นใดเนี่ย
ฮิตาชิ
ฮิตาชิ
EX 120-2
120-2อันนี้เป็นปั๊มยังเนี่ย K3V ป่ะ
K7V
อันนี้นะ K7V ป่ะขึ้นใหญ่เลย <laughs> ไอ้ 3V กับ 7V 7V มันใหญ่กว่าเลยเนาะ ว่าบ่หูเรื่องก่อนเลย
ได้ช่างเก็บระบบก็โอเค
บ่
นี่ดูชุดเอ
อันนี้ใส่ได้ป่ะเนี่ยชุดแอร์เนี่ย
ได้เดี๋ยวเช็คระบบแอร์
ฮะ
มันไม่ค่อยเย็นเดี๋ยวเราเก็บระบบเสร็จก็จะเช็คแอร์
อันนี้ป้าจะเก็บหัวเก็บหยังมันเลยมันนี่
อันมันหัวอยู่นี่
ไหน
นิดนึงนี่ที่มันหยดมาเก็บตรงนี้
อ๋อ เออ
ตรงนี้ไม่เป็นไร
ตรงนี้ไม่เป็นไรเนาะ
ตรงนี้ไม่เป็นไร
บ่
แล้วเดี๋ยวล้างแล้วก็อันนี้ทำแอร์ให้เย็น
เดี๋ยวป๋าเก็บหมดเลย
เติมน้ำยา
แล้วไหนดูโซ่เลยโซ่เหลือเยอะไหมเนี่ย
ได้อยู่โซ่บูทก็ได้อยู่ปีนึง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังใส่ได้อยู่เนาะ
ใครชื่นชอบมาเอาเลยบูมอาร์มมีปะดิ
บูทก็ยังเต็มอยู่เด้ป๋าเนาะ
บูทเบิ้งอยู่นี่
แต่ตัวนี้ลาวหน่อยนึงแต่ตัวอื่นก็
ได้อยู่
ใส่ได้อยู่
แค่เดียวสองตัวเลย
ฮะแค่เรียสองตัวบ่
เห็นบ่
อืม
บูมอาร์มสวย
แต่ตัวนี้มันไฮดรอลิกมันย่อยเนาะแล้วเก็บ
เดี๋ยวเก็บให้
เก็บให้แล้วป๋าเก็บให้
ใช้ได้เลย
โอ้
บูมามไม่มี
สภาพสวยเลยป๋า
เฮ้ยมาทูเจ้าบ่
วุ้ยแลกก็ข่อยปะล่ะ ฮะ
ตาตุงว่าแถมเงิน100,000ว่ะ
แม่นบ่เอาบ่
ยังบ่ตกลง
โว้
ยัง
ย แถมเงิน100,000 ข่อยยังไม่ได้เห็นระบบเจ้าเลยข่อยอยากได้ยินเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าเอ้ยบ่ต้องไทยอันนี้
มันเจ้าจะเดี๋ยวเจ้าจะได้ยินเสียงมือใดเนี่ย
มือแรงนี่แหละเดี๋ยวก็ลอง
แม่นบ่ อู้
มันจักนาทีแล้วนะ
ยังป่ะ
โอเคบ่
โอเค ป๋าให้ช่างมาเก็บระบบให้ครับ เก็บรั่วใส่ปั๊มไหม
เดี๋ยว จำให้ สต็อปก่อน
โอ้ดูเครื่อง
ดู
เขาเครื่องอะไรนี่ป๋านี่
CBG
CBG เอ้ามันก็เครื่องคืออันนั้นเลยบ่คือ
ของเจ้า CBD ป่ะ
บ่ไอ CBG ก็120เลยเนาะ
ก็120ดิ
นั่นแหละเอามันใส่เครื่องเดียวกันกับโกเบโก้บ่
อันนั้น CBD
บ่ไอ CBG กับ120ก็ของไอโกเบมันก็ คือกันบ่แม่นบ่
บ่
เอ้าบ่
มันดีกับจี
เอ้าตอนนี้ข่อยก็ใส่
ชุดเพลงงามบ่ล่ะ
งาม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  คืออยู่ป่ะ
นี่แท็กเต็มเลยนี่ตั้งแท็กนาเพิ่งเลยเนาะ แท็กบางนาเลย
เดี๋ยวอยู่ โอเคป่ะ
ไปเบิ่งมวยบ้านป๋าบ่ล่ะ
ดูมวยดูมวย ฮะ
เบิ่งมวยบ่ล่ะ
บอ เจ้าเบิ้งรถ เดี๋ยวดูบุ้งกีหน่อย กีก็มีบุบนิดหน่อย ปะนิดหน่อยครับ
โอเคนะ
โอ้
เรื่อยๆเลยครับ แซมไหม
ปลาเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ปะ47บ่
47ต่อรองได้
โอ้ สนใจก็มาเอารถ
โจไทยเฟรมให้เบิ่งหน่อย
เดี๋ยวดูเฟรมเดี๋ยวดูเฟรม
เฟรมโรลเลอร์ตัวเดินน่ะ
เฟรมสวยอยู่ด้วยเนาะ เอาเจ้าไปเอาไปขุดดินอยู่ไสมาเนี่ย
พูดเอาไปลองคุณเมื่อวาน
บ่ เป็นไงคือบ่
คืออยู่แต่ว่าเอามันก็เลยเก็บรั่วเก็บให้มันออกแล้วก็เก็บซี่
อ๋อ
ไปให้ดู แคเรีย2อันรถเลย7เนี่ย
มันเลย7 1 2 3 4 5 6 7
เบิ่งตัวเดินมึงใหญ่น่ะ ตัวเดิน200แล้วมาใส่
ก็เดิน200บ่ ขี้โม่หลายเจ้า
ตัวเดิน300เลยอ่ะ
ตัวเดินแล้วก็รถเมืองบ่
ตัวเดินนี่ ตัวเดินแสน
เอา
ตัวเดิน100,000
เจ้าเปลี่ยนไหมบ่ บอกมั่วอีหลีมาเจ้า
เดี๋ยวป๋าดูมวยกัน
โอเคป่ะ แต่ปั๊มเพิ่นเปลี่ยนให้ใหม่ ปั๊มแกเปลี่ยนให้ใหม่นะทุกคน เนี่ย ป๋าคือสุดจัดใช่ปะ ใครได้ไปนี่คุ้มเลยครับ เจ้าเลี้ยงบ่ <laughs> ใครได้ไปก็คุ้มเลย เสี่ยบอย เขาเอิ้นปั๊มยังเนี่ย เขาเอิ้นปั๊มยังเนี่ย
เก็บหัวซึมไหม
บ่แม่นปั๊มใหม่บ่ ฮะ
ปั๊มเก่ามันแหละ
แม่นติ ปั๊มเก่ามันคือใหม่เด้
เก็บหัวซึม
โอ้ว่าเพิ่นเปลี่ยนปั๊มใหม่บ่แม่นติ เหมือนปั๊มใหม่แต่ว่า ปั๊มใหม่คักๆเลยนี่ ปั๊มใหม่ ดูทรงไม่ได้เก็บสีมาหรอก ปั๊มใหม่เลยแหละ ไอ้ตูดหม้อนั้นแกน่าจะปล่อยไปแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าปล่อยไปเท่าไหร่ ได้คันใหม่มาอีกแล้ว แต่สภาพก็ยังสวยครับ สวยอยู่ แต่แกเอามาเก็บรั่วเก็บซึมให้ ตูดก็ทำสีใหม่นะ ทำสีใหม่ แต่นี่ไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่ใช่เรื่องสีนี่ไม่ใช่ปัญหาหรอก ช่วงล่าง เดี๋ยวดูช่วงล่างหน่อย สวย อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ